สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในด่านชาบู
ใช่แล้ว อุ้ยมีคนมากี่คนอ่ะ
สี่คน
สี สีส้มซื้อได้ไหม
เริ่มแรก
ได้ไหม เย้ เอานี้
เราต้องเลิกจากอันนี้ก่อน
เฮ้ยคนเรามี4 คน
มีป้ายแล้ว วันนี้เงินโคตรเยอะเลย
มัน
5,000 500,000
ก็มีป้ายอีกแล้วนี่
อุ้ย
คนชดไปนั่งเอาไม่พอเฮ้ยต้องการเหรอ
ไม่หมายถึงอันอื่นอะ ก็โต๊ะมันเต็มนี่
โอเคเดี๋ยวให้ ข้าว
ข้าวเหรอ
<laughs> ก็ดูดิอย่างนี้เป็นข้าวแล้วก็ อันนี้มีอันเดียวเสิร์ฟให้เยอะปิ้ง หมูกระทะ
ทำไมจานมันสีแดงอะ
พูดผิดอุ้ยอุ้ยอย่าเขี่ยดี อย่าเขี่ย
ทำไมหน้าเขาไร้กาดมาก
อุ้ยน่ากลัว มีดีกว่า หรือเขามีตังค์เยอะมากเลยเขาเป็นอย่างนั้น
โอ้ยเกมมัน
ตึ๊บตึ๊บ ทุกคนเห็นรองเท้าเรากันไหม ดูดี
ลูกค้าหนึ่งคน
ลูกค้าหนึ่งคน เฮ้ย อุ้ยเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์อันเดียวมี เก็บตังค์เดียวเอาครั้งยุ
มีอยู่ 40
ใครอ่ะใคร
ปะปื้ม
ไหนอ่ะมองไงอ่ะมองทางไหนอ่ะ
มีอยู่ เอ้ยไม่ใช่ดิ30อ้าวปื้มซื้ออะไรไป
0 บาท
มันไม่ได้แล้ว
นี้ดีกว่า อะไร
ต้องการหมูกระทะ
ลูกค้า ต้องการ หมูกระทะเหรอเดี๋ยวให้ ในนี้มีของอันเดียวแต่เสิร์ฟมาเยอะ เอากินกิน กินให้อร่อยนะลูกค้า
โอเค
ที่
เอ๊ะมันแปลก
แบบเลย ตู้ขอโทษหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเราบัก
ไหนอ่ะ ไม่จะเสียสักเสีย อ้าว
นี่
นี่ดีกว่า
199 วิทยุก็เสีย
นี่มัน
95
ตู้ขายไม่ใช่วิทยุ
โลบัก
อุ้ยตังไม่พอ0 บาทไปหาพี่ปวดดีกว่า พี่ปวด
10 ไม่ใช่หรอ
อยู่ใกล้ๆเอง
อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ไง ปิ้ว
อ่ะ
ปิ้ว
อ่ะ
ปิ้ว
ไม่ปิว ปิวจะลอยกระทง
มาแล้วทุกคนแอบเร็ว
แอบอะไรอ่ะ
แอบเร็วแอบเร็ว แอบ
ทำไมมันค้างๆ เป็นยังไงพี่ปอนสวัสดี สวัสดีน้องๆไม่ใช่
เกมมันแหลกอ่ะ
เข้ามาแต่ปื้มจะสร้างแล้วอ้าวใครไปกดลูกศรอะไรมา ใครอ่ะใครกดลูกศรมา
เฮ้ยดูดิว่าไป
วิ่งไปดีกว่าวิ่งไปดีกว่า
โอ้ เรามีตังค์เยอะมากซื้ออันนี้เอ้าไม่ได้
มันซื้อไม่ได้มันช่วยกันไม่ได้
ไม่ได้
อุ้ย อุ้ยทำไมซื้อไม่ได้ เก็บเงินก่อน จะได้รวยๆ
เอาไม่ได้อ่ะ
ปีนที่เปิดดีกว่าปีนที่เปิดเล่น
ไปแล้วก็ทำไม่ได้อ่ะไปทำของตัวเองให้มันใหญ่อยู่อ่ะกว่า
สวัสดี
ใครทำใหญ่กว่าคนนั้นชนะ
น้องๆ ไม่เอาพี่ปวดใจกว่า
อุ้ยมาไอ้นี่ก่อนดี
ไม่เอาไม่แข่ง
โอ้
อู้ อู้หู อู้หู
ต้องชนะบอกปื้มไม่ได้
อู้หู เว้ยเฮ้ยเว้ยเว้ยอ๋อนึกว่าใคร โอ้ทำไมหน้าตาดีจัง
ชนะกับปื้มไม่ได้
ชอบคุณผู้ชายอ่ะ ผู้ชายมันน่ารักอ่ะ
ทุกคน
โออะไรไม่รู้
ด้วย
ถ้ามีอะไรอุ้ย ถ้ามีอะไรแพงๆก็ซื้ออันนั้นได้ เดินไปกว่าสองคนนี้ทำอะไรกัน
รู้
เอาอาหารให้
โอ้ อาหารร้านนี้อร่อยดีจังเลย
อร่อยอยู่แล้ว
รู้งี้มากินทุกวันดีกว่า
อร่อยอยู่แล้วอินดีต้อนรับ บ๊ายบาย
เอ้ยปื้ม
กิน
เนื้อก็นิ่ม
ไปเหยียบของเขาอ่ะ
รสชาติก็ดี น้ำจิ้มก็อร่อย
กินให้อร่อยนะ ไปแล้ว
อืม
ขอกินด้วย
อร่อยมากๆ อร่อยมากๆร้านเขาดีจริงๆ
อร่อยเหมือนกันนะ เฮ้ยสองสามคนนี้จะมาซื้ออะไรนี่ฝาแฝดกันเหรอเนี่ย
ใช่เราคือฝาแฝดกัน
แล้วคนข้างหลังอ่ะ
หน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ย
เรามารอคิวตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วคน
เมื่อไหร่โต๊ะจะว่าง
ก็ให้เขากินเสร็จก่อนไงเฮ้ยเขาโต๊ะว่างแล้วแล้วคนข้างหลังอะคือใคร
ฉันก็รอมากินเหมือนกัน
เอาเงินให้แบบ
ร้านนี้ทำไมมีแค่โต๊ะเดียวเอง
โอ้ย ทำไมงู
ทำไมไม่มีโต๊ะเยอะๆ
ทำไมยุ่ง มาร้านฉันดิร้านฉันมีโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะแล้ว
อุ้ยไม่
ดูดิร้านทำไมเขาไม่ซื้อโต๊ะมาเพิ่ม
อุ้ย ก็ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์อ่ะ แล้วทำยังไงอ่ะ
ขายของเยอะๆจะได้มีตังค์ซื้อโต๊ะ ลูกค้ารอนานแล้วเนี่ย
ขอบคุณ ขอตังค์หน่อย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปร้านตรงกันข้ามอีกแล้ว
เฮ้ยปื้มไปเก็บเงินก่อนดิ
เย่ได้
เออไปเก็บเงินก่อนดี
แล้ว อู้เงินเย่ เย่ เก็บเอ้าเหยียบไม่ได้
ยังไม่ได้
เอ๊ เหยียบไม่ได้เย่
เหยียบไปมั่วๆก็ได้เฉยเลย
เย่
เอ้า เร็วลูกค้าเขารอนานแล้วน่ะ
เย่ ลูกค้าปวดขาแล้วเนี่ย พี่ปวดมาเสิร์ฟให้หน่อย
ลูกค้าเขารอนานแล้ว
เสิร์ฟให้หน่อย
เสิร์ฟได้ไงมันช่วยกันไม่ได้
เดี๋ยวลูกศรเลย เอาเก็บข้าว
จะทำไงอ่ะ
ปึ๊บ มันเก็บข้าวได้พี่โปรด
หืม
มันเก็บได้เก็บหมูกระทะได้
<laughs> พอชอบพูดว่าข้าวตลอดเลย
เอาก็มันเหมือนข้าวไง
มันมีข้าวด้วยเหรอ
ใช่แล้วเย่ ครับไปเลย
เออได้นั่งสักทีมารอนานนะปวดขาหมดเลย
แต่ยังไม่ได้กินข้าวนะ
โอ้ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยก็ต้องมาลองกินกันบ้างแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่ แต่โต๊ะมันเต็มเราต้องรอคิวก่อน
โต๊ะเต็มครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซื้อโต๊ะใหม่ เย่ เอาข้าวไปพี่
ฉันสั่งหมูกระทะฉันไม่ได้สั่งข้าว ยำยำยำอร่อยจัง
กล้าเอาหนูมาคะไปดีหมูคะ
หมูคะ
คะมันคะไงคะคะคะ คะแล้วก็กินกินก็คะ
หมูเขี่ย หมูเขี่ย
หมูเขี่ยอาหาร
เย้มาแล้วมาแล้วหมูกระทะ
กินให้อร่อยนะ
จ้า
อุ้ยหน้าตาหนึ่งคนนี้
โอ้ฉัน
คน
โหดจัง
ต้องรีบไปทำงานนะเนี่ย
มาแล้วเขา
เมื่อไหร่จะได้นั่งกินเนี่ย
ก็อีกแป๊บหนึ่งครับ
ร้านตั้งกว้างทำไมมีโต๊ะแค่สองโต๊ะ
ก็ยังทำยังไม่เสร็จเลยยังก่อสร้างยังไม่เสร็จลูกค้าอย่าเพิ่งมา
ก็ต่อแถวกันมาปึ๊บ
เก็บเงิน
ปึ๊บ
เย้
ได้
ได้แล้ว
เฮ้ยได้หลังคา
หลังคา
กับ
แมงมุมในตัวนั้นทำหลังคาเห็นไหมที่ขา
นี่อีกนิดเดียวเอง จะได้แล้วหลังคา ซ่อมอีกนิดเดียว
โต๊ะว่างแล้วไปนั่งกันไปนั่งกัน
ทำไมลูกค้าเสียงแปลกจัง อุ้ยต้องการข้าวกันสิ
โอ้เมื่อไหร่จะมาส่งเนี่ยกระทะเนี่ย จะย่างหมูกระทะกินแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดดิ เออ
โต๊ะฉันด้วยโต๊ะฉันด้วยโต๊ะฉันยังไม่มี
ขอบคุณค่ะ อุ้ย
อืม อร่อยจริงๆเลย สมคำล่ำลือร้านนี้
ก็อร่อยอยู่แล้ว
อืมอร่อยอร่อยกินเยอะๆกินเยอะๆอืมยำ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 
เออ คุยแล้ว
อร่อยอยู่แล้ว
ทำไงอ่ะ
ไปหน้าร้านก่อน เย่เย่ เย่
ก็มันมุกมั่ว
ไม่ใจมาเนี่ยพี่โปรดรอนานจริงๆแมงมุมในตอนนั้นเฮ้ยตอนคืน เกียบก็เห็นตอนคืนอ่ะ
เออ อุ้ยจุบตองฉันด้วย เขาสั่งหมูกระทะยังไม่มาเลย
ฉันรอกระทะตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
อ่ะ เอากระทะไป
มัวแต่ก็ไปกระโดดเล่นข้างนอก
ก็มันสนุกนี่นะ
เกมมันแหลกอ่ะ
รู้งี้ก็เปลี่ยนร้านกินก็ดีละ
เอ้ยเปลี่ยนร้านพี่โปรดไป
ไปกินร้านโปรดปรานดีกว่า
ปึ๊บ
โอ้ ลูกค้ามาเยอะเลย ต้องต้อนรับลูกค้าแล้ว เอา
ลูกค้าอินดี
ไปเลยยินดีต้อนรับ
กินอาหารให้อร่อยนะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน กด
ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ตาม ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยดูให้เยอะๆดูให้เยอะๆอุ้ยหมูกระทะ ไปเดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะปีนบันไดก่อน บ๊ายบาย
โอ้เดี๋ยวกระทะก็หล่นหมดหรอก
ไปหลอดหลอก
แต่ตัวมันก็จะกระเด็น
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเก็บตังค์เขาก่อนดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
นั่นแหละ